ค่อยหัน
อ่ะ สบายดีสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมาพบพ้อกับช่องสะแพงมื้อนี้พี่น้องก็ อยู่ในเฮือนใหม่นะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาขึ้นเฮือนใหม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีเนาะมื้อสีวันซอบ มื้อสุขมื้อไซนะพี่น้องเนาะอ่ะเอา เท้าน้อยๆมาขึ้นเฮือนใหม่นะพี่น้องเนาะ นอนบ่ได้ หลับบ่ตื่นเลยพี่น้องอะซบก็อยากแดงๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเอาผ้าแห้งพี่น้อง อ่า แต่มาบ่ตื่นเลยนะพี่น้องเนาะอ่ะ เป็น นอนอ่ะ ผูกข้อต่อแขนนะพี่น้องเนาะตอนแห่สะแพงก็บ่ได้ถ่ายพี่น้อง ถ่ายบ่ทันเนาะ อันนี้ก็มีแต่เฒ่าแต่แก่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเฮ็ดขึ้นเอาฮีตเอาของเฮ็ดงานน้อยๆพี่น้องนะ ถ้าพ่อกับเฒ่าแม่เพิ่นก็ถือโอกาส
ให้ยาพอละพรเด้อ
มัดข้อต่อแขนนะพี่น้องเนาะ
ให้เคยใหม่ไพ่ใหม่เด้อทุกนี้หันเก็บแข็งแห้งไปบ่ได้จังไดก็ได้
ผู้นี้ก็นอนหลับคักอีหลีนะพี่น้องเนาะ บ่ตื่นเลย ตื่นแต่เช้าโพดเนาะลูกเนาะ เพิ่นตื่นมากินนมแต่เช้าๆพี่น้อง ตื่นมากินนมแล้วก็หลับเลยบัดนี้ หลับ
กินนมแม่บ่งั้น
บ่กินนมผง อ่ะพี่น้องหลังจาก ผูกข้อต่อแขน เรียบร้อยนะเฮาก็บ่ได้ถ่ายเอาเบิดเพิ่นเพราะว่าสะแพงคาลูกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็อาบน้ำเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนเช้านี่บ่ได้อาบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมันหนาวพี่น้องอะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเครื่องกระดูดนมกี่ดีหิวนมให้เนาะพี่น้องเนาะตอน ผูกข้อต่อแขนเพิ่นก็ให้ อยากกินนมเพราะว่าตื่นมาเพิ่นก็ได้กินนมโลดพี่น้องอะ อันนี้เพิ่นก็ ตื่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้กินนมแล้วแล้วก็บ่หายเนาะ กินเก่งหลาย ตามึนโลกๆพี่น้อง นี่ก็นะพี่น้องเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่มื้อนี้ก็ ก็ยังบ่แล้วนะพี่น้องเนาะเบิ่ง กะโหลก็ยังบ่ได้ปูได้เอาสาดน้ำมันเนาะสาดยางพี่น้อง ของสะแพงก็ยังบ่ได้ปูสาด ยังบ่ได้มีหยังเลยนะพี่น้องเนาะเพิ่น สะแพงก็ยากลูก ขึ้นแบบกะทันหันขึ้นเอามือเอายามเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อิหยังก็ ยังบ่ครบเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่สมบูรณ์นะพี่น้องเนาะ ขึ้นเอามือเอายามเพิ่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ แม่เฒ่าเพิ่นก็ผูกแขนให้เลยแต่ว่ายังบ่ทัน ผูกแบบ เป็นอันทางการเนาะเพราะว่า คันมีเงินเราจั่งสิเฮ็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะสิผูกใหม่ ผูกเอาขวัญลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ กับพ่อเพิ่นกับสาวแพงแล้วก็ ลูกเนาะพี่น้องเนาะพ่อพ่อย่าเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาพักผ่อนเพิ่นก็ไปแต่งอยู่ครัวกินเสิร์ฟ อาหารซอยซอยอัน ทางเรือนครัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากินอิ่มแล้วบัดนี้เนาะหำเนาะ เมื่อกี้นี้ข้อยอยากกินนมนะลูกเนาะ เอ้ย เอ้ย อ่า เพิ่นก็มา ขึ้นเรือนใหม่ หาวนอนเลย สิให้บ่ อ่ะลูกอ่ะ เอ้ยมาขึ้นเรือนใหม่บ่ลูกมื้อนี้บ่ บ่ลูกบ่มาขึ้นเรือนใหม่บ่ บ่หามบ่มาขึ้นเรือนใหม่บ่ลูกบ่ มาขับมาคืนนะลูกนะเออ มาขับมาคืนนะลูกนะ อืมหามมาขับมาคืนนะลูก อ่ะยิ้ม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  ยิ้มให้ป้าลุงดู ยิ้มลูก นอนนะ นอนเด้อ อ่ะแปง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  อ่ะแปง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 หมู่ละได้ใส่คอคำลูกเขาละได้ ลูกละได้ใส่สินนะลูก ใส่กันนะพี่น้องเนาะ เพิ่นส่งเพิ่นเสด็จ แล้วก็ให้ ก็เลยสูตรกันกับห้องนะลูกเนาะ อ่า ไม่เอ้ยฮะ โอ้ยเดี๋ยวมันขามมือเลยไม่เอ้ยสบายดีลูกเดี๋ยวบัง เสียง สบายดีสมโม สมางามแท้ผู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 ้โอ้ยเราจะเห็นดัง งามเลยอ่ะยืนเบิ่งดูยืน
อย่าตีน้องเด้อ
ยืนเบิ่งดูยืนเบิ่งดูหากระตื่นบ่นี่
เออปลุกเอาจนเมื่อย
อ่ะผูกเอาบ่
อืม
อ่ะเด้อใส่จุดงามมาลีนี่นะ
ปลุกเอาจนเมื่อยกันยังวะ
ไอ้
เพื่อสิลุกบ่แม่นง่าย
ตุ หยอกน้องบ่ หยอกน้องบ่ ยังนี่
น้ำจิ้มมัน
เปลี่ยนไป อ
มึงมาแห่บ่
ื ม มันแบบนะ
มาแห่บ่ตอนนั้น
อืม มาพอดีทันแห่
ว่าสิลูกมาหาโมงบ่มีคนญาติมีหัวอะไรบ่มีคนอยู่ในมันมันหาย
อืม หานางพอลูกพอหลานก่อน แม่สมมุติจะเฒ่าเด้อ
จอยโทรเรียกมันมาแม่เห็นบ่น้องฮะ เห็นบ่น้องฮะไอ้ไอ้ไอ้ช่างดิ ช่างดิ ระวังเรือมันดึงเด้อ
อย่าเด้ออย่าเห็นลูกข่อยเด้
นี่นี่นี่กินตัวนี้
อ เอามากินตัวนี้
กินได้บ่
กินกินกิน แล้วใหม่ มาพี่น้อง อันนี้ก็คือเนื้อใหม่นะพี่น้องเนาะว่า บรรยากาศ แขกกับบริเซิร์นหลักเซิร์น เซิร์นลายนะพี่น้องแต่เพิ่นมาตอนช่วงบ่ายๆพุ่นจัง เงินครัวเพิ่น แขกก็คือสิมาตอนช่วงบ่ายๆนะพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนเช้าไปก็ คือสิยาก บรรยากาศตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ
เขาจะที่บ้าน
อืมเนี่ยข้าวปุ้น
นี่แหละไปเลย
ค่อยค่อยไปเอาหมูก่อนเด้อ เราค่อยมาซอยเด้อ
เอาเจ็ดโล
ค่อยบ่อยากค่อยค่อยบ่มาก็ได้ที่ค่อยสิซอยหนึงอ่ะถ่ายอยู่ เนี่ยค่อยยังมาแล้วได้ที่ค่อยมาน่ะซื่อ
บ่มีแนว บ่มีแนวอัดบ่นี่
ๆบ่ได้ดอก มันอันนั้น เข้าลูกแน่ มะกอกเห็นว่ามะกอกค่ะ
ซื้ออีกซื้อกันนะ
หมู เอา
ให้สิมา
หมูจุจ้าบ่มีบ่มาหามื้อแรงน่ะ แน่
ไอ้แก่
ซื้อยังไงจอย
เพื่อนคนรวยเนาะ เอาเงินใส่อะไร
เป็นคืน กินมื้อเดียวนี่มื้อหน้าจะบ่กินสิบ่
นี่นี่ไอ้บ่าวแกน้ำมันแห้งเลย
โอ้ยอย่าไปเว้านะอายคนเนอะอย่าไปเว้านะอายคน
นี่ค่อยขึ้นมาน้ำค่อยขึ้นมาน้ำว่าหัวแม่พาน้ำหัวก็เรียกว่าเกลือรถเดโจปาดโจปาด
บอกว่านี่นี่บ่ถง เพราะว่าเพราะว่าพี่ลูกว่าเราเหนียวเนาะ
หัวน้ำไม่หนาหัวบ่
โจ๊กจำถอกน้ำลงมันลงเลย โจ๊กว่ะ เออ
อ่าพอ
เรียนบางหน้าแพท มักเพชรก็ซื้อว่าคือว่าหลายอยู่
มาแดง เอ้ยโทรศัพท์เจ้านี่
ใช่ได้บักทั่วแล้วที่ไปช่วย
เด้มักถั่วเอ็นในโต๊ะค่ะ
ใช่บางนาวค่ะมาดู
หมูมันเกิดบริมาบ่แพ้ จะดี
ไผสิมาบ่ขอถาม
อันนี้ก็ไพ่สิมา
เออได้ท้องอันนี้
เด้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 
ไผแน่สิมาจะมาเตรียมเครื่อง
ใช่เลย
นั่นเขาพูดบอกให้จับใหม่ได้ไปเอาตัวเขาจับแล้วออกมาได้น้อย
อืม
อ๋อมันอันมันบ่มีผู้กิน
โตโตเขาเอาไปกินใช่ไหมโตเขาเอา
ตัวนี้ไอ้จอย
เอาเอาไปกินมันยังอะไรอยู่เอาเอามา
ไปกิน
หมดสามสี่ห้าหมดแพ้ไปลงไปซื้อบัก
โลดค่ะ บ้านเอ้ยใช่แหละ
ใส่ถุงใส่ถุง
ของกินบักกะลาย
หน่วยทงแบบอีหน่อย หาจะได้แขกมาเขาบ่ทันมาเดี๋ยวนี้
อ่าน้อยคือว่าเอาโทรศัพท์ผู้ปะใส่อยู่
บ่คือสิเอาเขาใส่โฟมให้ลุงหลอมเดี๋ยวสิมัดให้แล้วมันจังบ่เย็น เขาไปป้าถุงเออ
มาจอยถามอัน ถาม
เอาไปหา
ลุงหอมแล้ว
เดี๋ยวเด้อป้าอยู่นี่เด้อ
นี่ฮะ
จะสิจะจะสิไปใส่
ให้เด้ให้อัน
เนี่ยน้ำหายโลด โอ้ยสะออนแต่อันงัวเด้เนาะแต่มันสิบ่อยากเนาะ เป็นมันเคยสิจับขับปุ้นกันนะ
เอาไปให้เขากินนะคะที่มาอยู่บ่
ไปที่ไปทางคุณแล้วบอก
แม่ว่า
กินแล้วขับบ่เนี่ย กินบ่ กินข้าวปุ้นบ่ กินอยู่ใส่กินอยู่นี่
ห้วยแม่บักหน้าว่าเฮ็ดคือผู้สาว
อ่าแม่นบ่
อืม
ยังผู้สาวอยู่เนาะ
กินแนวอื่นเด้อดูเด้อผิดผิดกรรมเด้อ
อืม
มันหลุดไปหน้าเอ้ยแบบว่าอยากแป้เด้จะหมดลงหมดหมาอีอยากมาเปิดพื้นเปิดไฟหมดพื้นหมดไฟอยู่นาแล้วยัง เออขอใต้ป้าเมียนที่ออนดอกอันแคมทางอันอยู่น้องสะ
เด็กเมื่อหน้าเลย
เออแล้วก็สุริเซลมันหมดอยู่แล้ว มันบ่มี
ให้มา
เออจับอย่างนี้ก็ตักนี่ให้พวกกับบัดนี้
เออ
ใส่น้ำก็ถือเปิดผม
เอาเลยจัดเลยเอาตัวใหม่เอาตัวเก่า จัดใหม่จ้ะลุงผมก็แพ้
เด้จับไปเลย
ในข่าวเลยกับตัว
มียางบ่มียางบ่
ใช้ถั่วสิตักแกง
นี่สวย
มันมีหงได้ซาใส่นี่แหละ
ไอ้จ่อยสิไปใช้สะ ไปเอาน้ำมันบ่
ชอบเครื่องนี่นี่สมมติว่า
ตัวสิกินได้นี่หรือบ่เฮ้ยข้าวอ่ะ กินได้บ่ เห็นเหยื่อปีอะไรอย่างแล้วเนาะ
โอ้ย แตงโม แตงโมก่อน
พอก่อน ยำไว้แล้วมันเสียนะ กินยัง อ่ะ เหยื่อข้าวปุ้นพี่น้อง โอ้แซ่บบ่บ่ยามมาลักกินอยู่เนี่ย <laughs> ตื่นแต่เช้านะพี่น้องเนาะสภาพ
ครับเออ
ข้าวปุ้นเนี่ยข้าวปุ้นน้ำหยัง
น้ำปลา
มันบอกปุ้นน้ำปลา
น้ำป่น
น้ำปลาบ่เนี่ย
น้ำปลา
คนไทยของอะไร
น้ำปลา
น้ำปลาหรือน้ำปลา
น้ำปลา
เอออันนี้บ่ต้องจะอยาก
แต่คนละปลา
เออ
คุณปาก
ปลาไม่ซ่อนกับปลายัง
ปลาไม่ชนกับปลาคำชะโนด
เออ
กินกับไว้จ่อย กระปุ่นกินบ่
เออเออเออ
กินเด็กคุณมากินน้ำบ่ยัง
มันนั่นล่ะเอาแต่ย่างโดดเอาเด้อ
มา
มันเป็น
เราอ่ะ
เครื่องตำเนาะพี่น้องเนาะ
เราอ่ะ
อยากกิน แต่แพงก็จะไปหากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเนาะไปกินข้าวปุ้นก่อน ข้าวปุ้นกันพี่น้องซีมือข้าวปุ้น น้ำป่า บรรยากาศร้อนนะพี่น้องเนาะ สะแพงมาอยู่ก็สิฮ้อนมันแบบว่า มันบ่มีต้นไม้พี่น้องเอ้ย รับแล้วพี่น้อง อืม ชั่วโมง ถูยาไว้ถูจ้าไว้
หัวเสร็จถัก
ถูยา
คือในการกอดใส่เอิ้กถัก
เป็นยัง
ติดแล้วเริ่มติดแล้วก็จะไปกับเมื่อยอีกแล้ว <laughs> เมื่อยแล้วก็ลืมอีกแล้วแบบนี้
อ่าพ่อพี่น้องสะแพงกันสิได้ขอปิดคลิปแล้วพี่น้องสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาพี่น้องค่ะสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่บ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามคลิปนี้สะแพงก็ กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆพี่น้องสะแพงก็ขออวยพรอาศัยให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีคลิปนี้สะแพงก็กราบสบายดี